กิจกรรมเกม Buddy Blog นะครับให้หนูจับคู่นะครับ ซึ่งมันจะเป็นคำสั่งบอกโปรแกรมนะครับจากโปรแกรม Scratch นะครับให้หนูจับคู่นะจับคู่แล้วเนี่ยมันจะมีตัว bonus point อยู่ครับ bonus point ตัวเนี้ยเมื่อหนูจับขึ้นมาเนี่ยหนูจะต้องบอกได้ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับมันทำหน้าที่อะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้พวกเราเนี่ยช่วยกันจับคู่ทบทวนนะครับในการเล่นเกม Buddy Blog นะครับ